อะหังวันตาบุพากาบย้อยจักจากเก่าถอยเลี่ยงลาวตั้งหลายผมได้แต่งคิด แต่ต้นถึงปลายจากได้บรรยายเลี้ยงลายมากกว้าง ไว้เป็นกำสอนกำวอนสืบสร้างของฝูงเด็กลามอ่อนน้อยจุ่มปากันฟังอย่าได้ต่ำก้อย ยังสะหลากซอยหิตานา ฟังแล้วจุ่มคิดติดโดยพระญาปิจารณา กำจำพองแผ้ว อย่าได้เป็นกรรมเตพันแอวแล้วเพื่อเป็นแนวแนวแต่งก้อนมนุษย์คนเฮายิ่งใจปีน้องสงสารโลกลาเมียงคน ความสุขความทุกข์มั่งมีดีจนภาลัดเวียนวนเอาแน่บ่ได้ บางตีไข่หัวบางตีไข่ให้มันยอมเป็นไปอย่างนั้นบางพองก็มีเงินแสนเงินล้าน พองป้อยหาบจางทำงานจับบังพองนั้นตุกยากอยากผ่านเมื่อปางตีลุนลำลอย บ่น้อย พอเป็นแต่กรรมตีพันจองห้อยอดีตการล่วงแล้วคนเฮาตั้งหลายบอกกากาดแก้วตามกรรมที่สร้างปามากินตานหยาดน้ำฟังธรรมเมตตาเปียเป็นมากาเดินทางไต่ เต้าโอม ขออย่าหนีไกลจากธรรมพระเจ้าเพื่อจากบรรเทาพ้นทุกข์หากบุญเฮาเติงได้ถึงวิมุตติได้หลุดจากอันดวงมารสถาตายกเปิ้นได้จัดการจากใดดาตานกันสะลากซอย ได้พร้อมเพียงกันหญิงใจใหญ่น้อยในกลางข่วงแก้วอารามวัดทุ่งรวงทองลมเย็นแน่สัตว์ออกเจ็ดค่ำอันพอดีตรงกับวันเสาร์แม่นมันดีหลีเดือนเกียงน้ำมีโหลา เนื้อเจ้าโอม เลิกงามยามดีติถีบ่เศร้าได้พร้อมเพียงดีเรียบร้อย สอบตสนันติดาพร้อมโดยลูกเต่าล้อมแปง มโนคำพร้อมสกุลจัดแจงเจ้าสายล้อมแปงตันสลากซอย เปิ้นได้จัดแจงขวตานเขียงห้อยขวตานสลากซอยเตือนี้ ได้ตกลงกันแนะนำเจ้าจีจัดแจงเครื่องย่อยตานา คิดถึงป่อไทยที่ได้ทำการมลานานานหลายปีบ่ น้อยสนันทิดามีความห่วงห้อยคิดถึงปิดาป่อไทย ปอดได้ละตายละคาลูกไว้ตายกับแม่เจ้ามารดา ชื่อป่อหลวงปั่นมีน้ำไข่จาสุกุลนันนาบอกไว้แม่นมา น ว่ามาโนคำแต่เดิมแหลกตั้งสืบสายใหญ่มาเดี๋ยวนี้ นับได้หลายปีจักจากล่าวจี้พ่อแม่ภาคนาไปนาน ยามเมียก่อนนั้นบ่รู้เดียงสาป่อมลานามารดาแม่เจ้าโอม ลูกได้เกาะกลุ่มลุ่มลาน้องเนาหลายปีเมินมาเจนลำลูกได้เลี้ยงดูน้องหมู่เจียงจัน ทุกหมู่ว่าอันยิ่งใจ เมินมามากนักลูกหลานตั้งหลายมีความสำบายใหญ่มาพร้อมหน้า ม มาจูลาดกำมาทำน้องข้าฮือหมอละนามุยมิตร น้องก็มาตายวอดวายชีวิตนายบุตรว่าอันเตนา มาแสนตำก้อยโศกเศร้าโศกาเมื่อถึงเวลาตามสาลากซอย สนันธิดาพร้อมโดยลูกน้อยจะคิดตันเติงป่อไทย กับแม่มันดาจักจากะไว้ได้ตกแต่งห่างนานา ลูกได้แต่งคิดกับป้าลูกขาของตานนากา มาบ่น้อย ลูกสมของหวานมัดแขวนหย่อนห้อยมีตังผลจาใส่พร้อม กะป้าลูกขามีวงแวดล้อมของกินเครื่องย่อยนานา มีตังพุนจาแผ่นผ้าวัฏามาปุ่นปูญากีฬาพร้อมเสียง ลูกส้มของหวานมาเนามาเกียงมาโอมาเฟียงลูกงอ ตัวลูกได้หาเอามาสะเพาะใส่กันแวดอ้อมด้วยวง มีหันพำพร้อมเคียงยองของตนน้ำตาลน้ำนมข้าวนมข้าว ต้ม ฝูงพาละหารตั้งหวานและสมลูกหาเอามาใส่พร้อม เตียนเพิงเตียนไข่ถ้วยถาดจานจอนมีเกียกหอมจองบางบน ฮือปอเมใจ ในลาดูฝนเอากลางบังวนกัวลมแดดตอง ลูกได้สอหาเอามาแวดอ้อมมัดกันด้วยวงแวดล้อม แผ่นผ้านานาสอหามาพร้อมกว่าฝนแดดตอมลมเจย ฮือปอเมใจอย่าได้ทำเสยตีปอเมเกยขัดสีสวย นา สะปะสิ่งของอาภรณ์เสียผ้าลูกหา เอามาใส่พร้อม ตั้งผ้าเจ็ดตัวโปกหัวยามฮ้อนเอาไว้เจ็ดอันยามแลง ยามเมียอาบน้ำซ้ำละสีแสงเมียตาวันแลง หนาวเย็นมา ตอง ผ้าห่มผ้าป่าเวลาหนาวคอนเมียกลางคืนเย็นมืดมิด ฮือเอาห่มตัวปกหัวมิดชิดตั้งผ้าเจ็ดหน้าผืนงาม มีหันสะปะเคียงคัวสงสารยามเมียเดินตางลมแสงแดดกา เมียลูกตูเข้าหามาพร้อมหน้าเอาหือมารดาแม่ไทย พร้อมปอปิดตาเอาธงเอาใจตั้งของลมไต บนดิน มีหันสะปะมาทั่วมาทินพิกขิงอัมปาผาลาโนยโกย กุกกาคาขิงของกินใส่ถ้วยลูกได้ตานตวยพำพร้อม ถ้วยโถโอสามตั้งจานและจอนมีหม้อหุงต้มพุนจา พ่อแม่เอาใจใส่จีนและป่าเมียถึงเวลาจากดาขันข้าว ขอป่อแม่มา เอาเตอะเจ้าบ่ได้มัวเมาเดียทอน ลูกเต้าตั้งหลายได้หามาพร้อมใส่สาหลากซอยตานา มีหันพำพร้อมเคียงคู่หาสงสารลูกหามาตาน ฮือพ่อแม่ข้า เคียงใจเคียสอยอาพรเสียพาลูกได้หามาพร้อมพาด จัดเป็นตนกันสลากาพาดภายในขวางแก้วอาราม ว่าถุงลวงทองอาวาสสันฐานโคเคนอารามใส่งามเป่งปอย เป็นเดียนเกียงเหนียใส่ดีบ่น้อยเจ็ดคำพอดีแม่นตาด วันเสาร์ตุลาหกหกแน่สัตว์ขอพ่อแม่ได้มาดี วิญญาณแม่ไทยอย่าได้โศกีขอมาดีดีเตอแม่เป็นเจ้าโอม พร้อมโดยปิตากาบนบกลมเก้าฮือมาหาบเอาตีวัด ชื่อเสียงเลี้ยงนามบอกฮือแน่สัตว์จากไขบอกฮือดีดี ป่อหลวงปันนั้นแม่นมันดีหลีขอขาบวันตี แม่เลียนเป็นเจ้าโอม ขอมา หับเอาอาหารเข้านำในกลางอารามขวางวัด แห่งห้องหลวงทองจะไข บอกสัตว์เป็นอารามเด่นงามดี ขอป่อแม่ไทยอย่าได้สุขีขอปาลามีปกงำเตรียมตูม ขอผลตานังไปบังห่อหุ้มฮือมาเอาตีนาน บุญกินบุญตานอย่าได้ผาดพังจุกตามไต่เต่าตัวมา บุญป่อแม่นั้นมีมากนักหนาแต่ก่อนนั้นนาปิตาเป็นเจ้าโอม ป่อได้เกาะกลุ่มลุมลาลูกเต้ายังบุตรธิดาลูกลาก สอกกาหาของเงินทองใจจากเพื่อเลี้ยงลูกเต้าถึงวัน สองปันห้าร้อยแต่นี้คืนหลังเข้าของเงินคำฝืดเพียงบ่น้อย พ่อแม่สอหามาเลี้ยงข้าคอยยังหมู่ที่ดาลูกหลาก สมัยนั้นนามันแสนอาภัพบ่ถึงขีดขันจะเลิน เข้าของสิ่งทรัพย์อาภัพเหลือเกินสะเบียหาเงินป่อเดินตองเต้าโอม พ่อแม่มารดาไปมาออกเขาหิหาเงินทองสิ่งทรัพย์ แจ้งไปคำมาบ่ได้ยังพักหาเลี้ยงลูกเต้าถึงวาน ฝูงหมู่ลูกน้อยบุตรีบุตรตังทุกมือคืนวันแม่ปันโปกพา กว่ายุงมากินโคบยังลูกลากะพาปิตาปอไทย ปกปากหักษาบ่ฮือสิ่งให้มากวนลูกเต่าลาวี กันคำมาแล้วแม่ก็ขาดสีอาบน้ำฮือดีขาดสีสวยน้ำยังลูกตั้งหลายยิ่งใจหมู่ข้าปีเดือนเลยมามากนัก พ่อแม่มาตายไกกาผักปัดยังตัวลูกเต่าล้อมแปง ฝูงหมู่ลูกนี้โศกเศร้ากันแสงเจ้าสายล้อมแปงน้ำตาย้อยน้ำ พ่อแม่ได้ตายไกกาภาคนาแสนเวตนาต่ำก้อย เกิดอย่างอันใดงอมใจสอยลอยมีใจห่วงห้อยอาวรณ์ เมียนลงป่าไม้ดงไผ่เขาคอนหัวใจเฟื่อนคอน เมียนนอนหาบโอย พ่อซ้ำมาตายกับแม่แถมโดยจิตใจเมาสวยปันวาง หมู่ลูกตั้งหลายหัวใจสาตานมาเป็นกำพาบัวตอง นั่งในก็คิดอยู่ในก็มองหิเบียหาทองเงินคำบาทไต พ่อแม่บ่มีห้องหาเป็นให้บ่จ้างสันใดเมื่อนาน บาดเดียวนี้นาคิดถึงสองจันจึงตกแต่งหางหน้าตาม ขอพ่อแม่ไทยจึงได้มาถึงลูกคิดตามเติงถึงพ่อแม่เจ้าโอม จุงมาเสวยกีฬานำเข้าเพื่อไปบ้านเต่าอยากตก ขอบุญตั้งหลายอย่าหายเหี่ยหมด ตีตัวแห่งข้าตานาง ของตานเหล่านี้เป็นของบุตรตาลูกขอเจิญมาอย่าได้โศกเศร้าโอม หลอนว่าวิญญาณอยากนำกันเข้าอยู่ในดงดานป่าไม้ หุยหูปูดอยเงาหงอยเสาะใสตกจมอยู่ห้องลันยา ไปอยู่ป่าไม้คีรีดงตันในหิมมาวาน ภูเขา หอมโหย ขอบุญไปตามยังป่อแม่โดยขอฮือมาโวยด่วนหาบ หมู่ลูกตั้งหลายอันเป็นตีฮักขอตัวป่อเจ้าปีดอน เจิญป่อแม่ไทยมาเอาเข้าของทรัพย์สินเงินทองพุนจานำเข้าโอม ขอป่อแม่เหยอย่าไปโศกเศร้าฮือมา เอาหีพร หลอนว่ามีกรรมอาธรรมเอาฮอนไปตกแต่งห้องอบาย จมลงนาหกเดียดฮ้อนกะหายกะวนกะวายอาคีโออม บาปกรรมบันดาลตกผ่านซ่อนตอนอยู่ใน อบายลมปืน ขอบุญกุศลไปดลหลากเตือนไทยพ่อแม่ข้ามาไว้ ขอฮือมาฮับเข้านำปัจจัยตีลูกตานไปหาพ่อแม่เจ้าโอม พ่อแม่อยู่ดีอย่ามีหม่นเศร้าไปเกิดไปบนฟากฟ้า สวรรค์ตั้งหกบ่ตกต่ำจ้าขอบุญแห่งข้าดาตาน ไปเติมเพิ่มทรัพย์ห้องบนสถานไปกำสมปานพ่อแม่แห่งข้า เมื่อเกิดไปบนเววนเมฆฟ้าเสวยโภกาเขียงตีบ ที่ในมนเตียนงามเลียงวาดวิทในหนแห่งห้องเมียงบน ขอบุญส่วนนี้ไปเพิ่มกุศลที่ในเมียงบนจันฟ้าต่างเก้า ลูกอยู่เมียงคนเล่ลนโศกเศร้าลูกขอเจิญเอาปอไทย มาอาลักขาบุตตาลูกไว้อย่าเจ็บป่วยไข้โลกาม อินตาฝากฟ้าส่องพระติตาข้าขอเจิญมา หูหันเป่งแจ้ง ด้านวิสุกรรมบุญบ่อเหือดแห้งขอมานำตาลหยาดน้ำ แม่ทอละนีบุญดีเลิศล้ำหักษาแผ่นธรรมสุธา ขอมาเตรียมกำปกปักหักษาตีใดตานาตามสาลากซอย สอบต ผู้ข้าลูกน้อยอยู่ใดด่านดาวเมืองคน ขอพ้นจากภัยบรรลัยอยากตุกขอสุขเตียงมันตีขา อายุวันนะภาลาสุขาข้าขอเจิญมาหักษาฮือกุม ขอบุญสลากจุงมาเตรียมตุ้มโดยเตจะบุญเดชเลด ขอฮือได้สุขสนุกเนืองนิดพอบุญตีขาดาตาน ผาทานาไว้อย่าได้ตกผ่านขอสุขสำหานจากนี้จากนาง ว่าสุขสาเทียนฝูงหมู่ลูค้าพร้อมญาติกาติหัก ว่าสุตินังว่าตังพอมพัด ขอจบเต่าอีพอดี ก้อนว่าตีจะมาเป็นห้องย่อมือไว้ซองอยู่เอาปอนก่อนและนายเฮย